มาสางเขาซอยในพี่น้องเบืงตี้เขามันนอนหมดเลยเนาะไปทางไปทางมันแปดสิบสองถิ่นเป็นอะไรแม่มันต้องก็อยู่เหงามันาะเนาะแถบสีแบบอยู่เหงาเข่าลมหมดแล้วพี่น้องใครแม่นเกี่ยวอันสองสามไม่รูปนี่ซีให้นี่คือสีเพนรอวเมอแองผุแหละเพราะมันเกี่ยวยเนาะ สาบายดีเดอ้อเนะาะสบายดีเบิด <c oughs> สซุกคูสูข้นสบายดีตอนเศร้ายินดีตอนหับเขาสูสองสวัสดีหลันถุงเดอ้อทุกคนเนาะมือน,นี้เกี่ยวเขาหน้าสวัรค์เองเนาะลงเกี่ยวเขาหอบสองเนาะทุกคนมือน,นี้ก็หน้าสาวรรค์เองยุ่ตากาเนี่มันหลบบนเแี่ยว <c oughs> ตะกี้นะฟังผลเนาะก็สีโบกเกี่ยวแล้วไปเกี่ยวลำหน้าสาวท <c oughs> ่าหู่เขาอเตียนจเพียงคอ มันเป็นเข่าอีเตียโบเมนเข่าอีหยงแต่ว่ามันงามเนาะก็คือมันล้มผาดคันเทนาทั้งสองไห้มันล้มตะกี้มันอ้วยไปทางเดียวแล้วแล้วล้มเมื่อพนน่ะเลยเมื่อพนโตก็มันล้มผาดอ้วกกระใอม่บาดใี้มันก็แล้วแต่มันสิบใบมันก็เลยเป็นเข่าหยงพี่น้องเนาะก็เลยเห็นห้เกียวหยาบเมื่อนี้ก็คือสางเข่าเจ้าของ งามงามขาแันได้แบบหนีคูไฮทัวทงแล้วก็เลิอดนะเนาะพุแบบ่นแหละอยู่ในนี่นะซี่หาให้เนาะตากาเนี่ยก็คือเป็นสไตล์เดียวกันเบิดเด้พี่นี่ถ้ามันล่มไปคางเดียวกันนะมันก็สีเกียวง่ายอยู่นเานาะเบิ่งติ อันนี้นะล่มแต่ลุมขึ้นเทงนี่อ้เ็นบ่มันนอนเบิดแล้ว <laughs> ปุ๊กมันลูกในแม่สวยแล้วลูกลูกลูกวัาตีปุกเขามันบุคือปุ๊กคนตีเนะาะเดี๋ยวสิพาหลาะเบิ่งให้หน้าก่อนพี่น้องไฮนี่กับพ่อไฮนี่ระบาดนี่ตัวที่อยู่ขางคันที่ใกล้คันแทนานี่ก็คือ บเบง่นียลมออกมาแต่กลางหัวฝา,าดคันแทนาาบิดเลยนี่ซำสีสางปิ๊บถูยินดีตอนหับเดอ้อเนาะผูดใดชิมะสางเขาซอยกับเบิงถูเหงานาะอยู่พุ่นหัวอวยมาผาดคันแทนาาบิดแล้วไปทางไ่ทางมัน อันนี้เป็นไฮห,หน้าของลุงนะเลินเนาะพ่นตัดไปเมื่อวานนี่พี่น้องมันก็บ,บ่ท่านได้อิ่มปันไดดอกแต่ว่าแล้วว,วตาตัดโหลดกระเทินได้สิตัยแล้ววะเราก็เสียมือเกือบเป็ดเกือบไก่แล้วเนี่ยควมือก่อนแล้วเมื่อเกี่ยวมาเกือบเป็ดพ่นเนาะมึงเนี่ยทั้งกลางกับสิประมาณนี้เนาะอันนี้ไฮที่สองไฮที่สองทุซึกว่าหล่มหลายแหงเนาะหล่มแถบสีแบบสุดไฮด้วยแหละ ใหที่สามมัน,นพี่น้องปกติแล้วตากาสวรรค์นิหาตา,นนาเนาะนายแม่เบิ้งติแม่แม่เซิงอุ้มเหมือดนี่มันนอนก็เป็นตางายอยู่มันลงขังเดียวอันนี้คือมันนอนเบิดเลยพี่น้องโอ้เกี่ยวเดดดดนี่ช่ำสีหายกันแค่นนี้นะเนาะมาสางข่าซวอวยเนี่จ้า เบิ้องน่ล่มปันปูสาดเลยเลยบัดทีนี่ยปูคักคักคักสามสี่ให้พี่น้องตัวดำนะเนาะเบื้องเขา่าผูงามโพดงามโพจนว่าล่มไปเลยเบื้องน่เป็นหมงเป็นหมงอยู่เข่าล่มเป็นลาวเลยซ้สำสิยุง ให้ลุ่มนะให้ที่หานะ่มันเป็นเขา่ามากกาเนาะพอบากามันลายก็เลยปลาค้า,าตามัน,นสิให้เบิงแบบหนึ่งนี่นอนเบิดให้นี่กับบ่แพ่กันบ่มีให้ได้เป็นสองรองไผ่เนาะ เทิงใบตองกุ้งเทิงเข่าล่มซ้สำสียาสามพอไม่ลูกวันนี้เนาะป่ะอันนี้แหละคือให้หน้าพี่เ้องเกีียวซ้ำนี่กับเพ้นผุแหละคำผุแหละเนาะเบิง้งมาฟังทางนี้ก็คือหวงอวยออกมาจุบคันเทนาบนแหละโอ้ ปอพอขอตกตโส๊ะแตะแสะอยู่อันหนึ่งมาทางพี่อันหนึ่งไปทางปุ่นอันหนึ่งมาทางพี่สุดยอดคือมาเลิดแท้เด้ เขามันหนามันก็ิได้ปปุ๋งพลอนเยาวๆแบบนี้ไปเลยเนาะอทุกคนขออนุญาตตั้งไว้เด้อเราไปหาเกี่ยวเขาก่อนาสามพอไม่ลูกเป็นี้เยาเยาขัดแม่แมงม,ม,ม,มันวันจะขัวและเกีบยวพมไว้สามหดือนยังดี่ัว ให้เดี๋ยวก็จนจะเพ้นโอ้ยกร้างบัวฝ้าดอกนี่เบิ่งอีเมลเกี่ยวขังทุกคนซอนอย่างหาเกี่ยวกันขาันนีันก็อห่ย่อยก็ยามากมน่ด่กเราไปดึงผ่านออกมา เขางามมะไรอย่งี từ, yeah. ้ยเขางามมันนักหมาถ้าแม่่ามันโบลมนะก็ยืนเกี่ยวพอดีมวนเนาะมันสูงแต่ว่าอันนี้มันล้มกับเด็กกบจั็น้อย เดี๋ยมันยาวลุฉันมึงบวมขุ่ยเดี๋ยวยืดมือจะดึงออกไหม โอ้สบุญมาเด้อมือนี่จ้าเพิ่งงดเกี่ยวเพิ่นมาลงของสวรรค์มือหนึ่งเนาะมือหนึ่งนะนงนะสีเ่เดียวยิ้มกวัวแต่มันสีบุคะมันสีข้าน้ำเขาหยงนี่แหละมาสางสอยกันพี่น้องฮ <laughs> ่าฮ่าา <laughs> ่า่า่นฮาา บอ่าทมาตัดนี่หรือดนี่าเจ้าทำหาวตัดอยู่บหาวจัจกเลยห่าวัดลดกะตัดได้สำหรับห่าวตัดโหลดอีเม่บุหเหตัดไปขบก้าเอาเ้มา กันซาลาวันเกี่ยวกันเออโว้ยบุหรี่เกี่ยวข่าวแบบแต่เฮงเลยพระเจ้านี้จากหน้าใจมามเข่ออีกแล้วหน้าใจมะขอดแต่ข่าวหนุ่งอีกทีแหละ Nha, bằng lông bằng thang lăng năm cái đó kia xong cổ tiền cẳng mình làm riêng mình làm có kiểu chỉ phương lái của ตะี้มันไปน้ำกัดยอดดีแล้วมือพนนะลมพนมากเหมือนอลไรมาช่งกัดพื้นเหรอเด็กตะกี้น้อ้วไปตั้งหัวดีแล้วช่างกระาษโทรศัพท์เนี

<ersch> หวดมาซองก่อกระเต็มต่ำแล้วพี่น้องล้ำเขามันล้ำเพียงมันใหญ่ได้ขึ้นหอกก้อยู่ดีพอมือมันล่มขึ้นได้มื่นบนตัว Vou vale. levar. เผ่าใดคนมาเพิ่มือเดินคนนี่มีคนมาซอยสางเข่าแล้วเนาะแอะๆนะสาวกำนองมือแล้วก็สมุดลงมาเกี่ยวหนีเนาะมือนี้มือนี้เสียทำไปองเฮียนเ้อจ้าสัน้นนี่นะมะฮะเลี้ยวกินต้มเป็ดต้มไกล้แล้วนี่นะเกี่ยวบเกี่ยวโกหูแต่ข่อยทำมาตอนเท่นี่จะสิกินย่างลดข,ขาดณะเลย กินแค่น้อยเินเาอาขั้นเคยกินข้าเลูกโกเาล้ก็เี้งให้กัไอวบเอาเมูวานี่เพื่นถามเฮาเอื่อยเจ้าสิกินบ่ค้องขังเพื่อนวะกินแะเวปลาในไฮนั่นเด้อเพื่อนวะมาสร้างเข่าสามัคคีเด้อพี่น้องน้อยินดีตอนหับผูใดมีใจใส่ศรัทธากับมามา ตอนนี้มันเป็นเขาที่แบบว่าฟ้อนเกี่ยวกันแล้วมันหยุ่งกัน,น,ม,กนมันหยุ่งกันหรือม,มันตีกัน,แ,นออกแต่ว่ามันก็นมีลมมาเป็นบางส่วนนะให้หนึ่งใช้เวลาไปประมาณเนือกชั่วโมงหนึ่ง

ร้านเอะไ้ให้โอ๊ยพันได้เป็นซอนเศา้าแล้วได้เป็นแล้วแตกพันพักขนะอางเงีวะถึงแทบพันเสียวแทบเลยนะมันเชอียวนะันจีบเชียว,าวสาเคี้ <c oughs> ยันมือบัวในซอยเพจะเพิ่งจะถไงเที่ยวหน้าทงนนจะป,ประมาณั่อล้นะมาาเมนมลเนาะมูจะสื่บรินน้ำไปซอยไกย่ <c oughs> สร้างเขาปนนี่นี่นนน คนณที่อยาแต่ดนึงเกี่ยวสมคนเกี่ยวเี้ย นันอยู่นี่พี่น้องเต็มกลัพอดีโป่งแบบนี้แหละพอนเขานะเดี๋ยวใส่เบิงสูตรสบู่เกี่ยว อมาชางตาผู้ชมก็ลงมาดนเติบพี่ <laughs> น้องกำลังเกี่ยวมาได้เคืองหายเนาะเพราะว่ามันยะุงมันเขางามโพดมันเป็นสารวันเกี่ยวกันโอเคทุกคนเนาะคลิปนีกษษ้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาแล้วเด้อขอบใจเบิร์ุูคูสุค้นที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวัด้ดยพี่น้องจังเลยก็ฝาก กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเิงโฆษณาให้หน่ยเด้อจา้าเนาะไปแล้วสบายดีพอกันคลิปหนาเด้อเนาะมือนี้้างเข่าเบิดมือเห็ดอะไรหละมันหน้าฟุ่นกับจังสี่แล้วเฮ้